ครับผมก็ขออนุญาตเอาตัว Cardinal C4 มาทำคลิป วิดีโอเป็น ให้นะที่เขาปิดไปแล้วนะครับ มาได้ดูและนะ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น Cardinal C4 นะครับ เทียบเท่ากับประมาณ BG 13 เนาะประมาณ ก็ประมาณ BG 10อะครับ10ถึง13อะนะครับ เพราะตัวนี้มันเท่ากับ BG 10เนี่ย spool มันก็ ไม่ได้ใหญ่อะไรกันมากมาย แต่ตัว body เขาอาจจะใหญ่สักนิดนึงนี่ครับ ก็ประมาณ BG 10ถึง13นะครับ เป็นรอกตกปลาที่นักตกปลา ที่ นักสะสมนะครับ rare item จะต้องมีไว้ในครอบครอง นะครับ ผมเชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องมีนะครับนะตกปลาเนี่ยตัวนี้ ระบบการทำงานหมุนลื่น smooth ดีครับตัวนี้ มีเกาะนาเขาปิดไปแล้วล่ะ ผมก็เอามาทำวิดีโอเก็บไว้ว่า ผมก็เคยมี <laughs> นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ มันเป็นแขนเกลียวถอยหลังมันก็จะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเลยนะแขนเกลียวถ้าเกิด สู้ปลาแล้วผมชอบงัดเอาออกแรงงัดอย่างเงี้ยมันถ้าเกิดแขนเกลียวมันจะลูดมาข้างหลังเห็นไหม เนี่ย ถ้าเป็นแขนเสียบมันก็จะสามารถ ผมชอบแขนเสียบมากกว่านะ นี่ ครับก็ใช้งานได้ ทุกระบบครับผมเดินหน้าถอยหลังนี่ กดเปิดฝาออกมาครับนี่ แกนสีทองเหลืองเลยแหละ ครับ นี่ made in ไม่บอกนะครับแบบ made in Japan นะครับสติกเกอร์แปะไว้ made in Japan นะครับถ้าหลุดออกไปนี่ก็ไม่รู้เลย made in ที่ไหน <laughs> สติกเกอร์ QC ยังอยู่เลยครับนี่สภาพโดยรวมก็ สวยงามเลยแหละตัวนี้เป็นรอย ฝุ่นนะครับ มันเป็น ให้นะดูเบรกนะเบรก ผมก็ทำให้เป็นหลักฐานกันตัวเองไว้ด้วยแหละครับ เพราะว่ารอกมันมีราคาสูงนะครับ แล้วมันเป็นรอกวินเทจโบราณ ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรกันก็ก่อนส่งมอบผมก็จะทำราคาตัวราคาสูงๆก็จะทำคลิปวิดีโอเก็บไว้ดูด้วยโอเคแล้วก็เก็บไว้ โอ้โหเบรกใช้ได้เลยครับ ยัง ได้ทุกระบบเลย ครับเดี๋ยวทำการจัดส่งให้ครับวันนี้ครับ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานเอามา repost กัน ก็ปิดไปเมื่อวานเมื่อคืน เช้าก็เลยเอามาทำคลิป ครับ ยังมีอีกหลายๆตัวนะครับนะท่านใดสนใจครับรอกสวยๆยังมีอีกหลายตัวผมจะเอามาทยอยลงเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ